สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ มายาเอนเตอร์เท
วันนี้อยู่กับเราสองสาวขาวบริสุทธิ์นะคะแม่บริสุทธิ์ไหมคะ
น เออ บริสุทธิ์ค่ะ
<laughs> ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าจิตใจเราต้องแข็งแรงพร้อมกับร่างกาย
เออ โอ้ยสุขภาพเป็นเรื่อ้งสำคัญนะคะแต่หน้าตาเราจะสดใสเบิกบานนะคะ
โอ ค่ะ
สุขภาพจากภายในเราต้องมีออร่าก่อนนะคะ
ค่ะ
ด้วยดีบีนายเป็นสมุนไพร9ชนิดค่ะ ดูแลสุขภาพเสริมภูมิต้านทานนะคะ เราบอกเลยนะคะ 2 เม็ดเท่านั้นนะคะแล้วคุณจะสุขภาพดีวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษ
อืม
ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซอง คุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นะคะสแกน
อืม
QR Code ด้านข้างแม่จุ๊บนะคะ รวมไปถึง
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้ @mayalife นั่นเองค่ะ
อืม
ข่าวแรกของเราจะพาไปดูพระเอกหนุ่มหล่อสูงยาวเข่าดีนะคะ หนุ่มโอห์มทิติวัฒน์นั่นเองค่ะ
ค่ะ โอ้โห
เขาก็จะมาพูดถึง feedback นะคะ ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปค่ะ ชื่อเรื่องว่า Love at Night Oh My Sunshine Night ค่ะ
อือหือ
ซึ่งอย่างที่ทราบเนี่ยน้องโอห์มเขามีคู่จิ้นเป็นน้องฟลุ้คนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือเขาอาจจะแยกย้ายซ้ายขวาไปทำงานละครของตัวเองแต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มายนะคะ
อื ม
ว่าถ้าจะมีคู่จิ้นเพิ่มไปมากกว่านี้ ยังไงก็ขอให้แฟนคลับรักเหมือนเดิม เอาเป็นว่าเราไปฟังน้องโอห์มเปิดใจกันเลยค่ะ
ค่ะ
Love at Night Oh My Sunshine Night ก็จบไปแล้วนะครับผมก็เราก็ได้ไปดู EP สุดท้ายกับแฟนคลับ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ได้ on air พร้อมกัน รู้สึกจริงๆเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมแบบอิ่มใจ แต่แบบโอ้โหคือทุกวันนี้ยังไม่ได้โพสต์รูปว่าเกี่ยวกับวันคือมันมีคำในใจมากมายที่อยากจะบอกแต่มันถ้าเป็น paragraph ใหญ่มากคือแบบ คือเรารู้สึกอิ่มมากที่แบบทุกคนให้การ support มาอย่างดีที่แบบว่าขอบคุณจริงๆที่สำหรับการ support ครั้งนี้ที่เขาแบบ สร้าง Love at Night มาเพื่อพวกเราจริงๆนะครับผมต่างกันไหมคือเขาน่ารักคือเขา support ทุกๆงานของเราที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นงานไหนอะไรแบบนี้ผมคือ ดีดีดีมากคือเขาแบบน่ารักน่ารักตลอดกับเราตลอด ก็คงจะเป็นฉากเป็นซีนที่แบบสวยงามเป็นเรื่องบทหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือทุกคนเพื่อนๆที่แบบร่วมเล่นด้วยกันคือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นบทที่สวยงามแต่ว่าแล้วมันเป็นซีรีส์วายที่แบบว่า เราค่อนข้างที่จะแบบทำอะไรหลายอย่างที่แบบทุกคนได้ฝึกหมดไม่ว่าจะเป็นการกีฬาหรือดนตรีหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมทุกคนได้แบบฝึกฝนอะไรแบบเนี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวนักแสดงทุกๆคนไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
มันอุ่นใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงาน
อุ่นใจคือเราแบบรู้ใจกันว่าเอ้ยเราทำอะไรเราแบบจะทำอะไรเรารู้หมดว่าเอ้ยเราควรทำยังไงต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม เหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะโอ้โฮยินดีผมว่ายินดีด้วยซ้ำคือว่าคือสายงานของเราวงการบันเทิงเราดีใจด้วยซ้ำที่ แบบมีผลงานเรื่อยๆให้เราได้พัฒนาให้เราได้แบบคือดีใจที่เขาได้ไปเล่นหนังผีได้ไปเล่นหนังอะไรเยอะแยะไปหมดที่แบบเราก็มานั่งแบบคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นไงแบบสนุกไหมอะไรเงี้ยแบบเขาบอกสนุกพี่ได้นั่นได้นี่เอ้ยพี่ก็ได้อย่างนั้นนะพี่ได้ดำน้ำพี่ได้อะไรเงี้ยเราก็มาแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอะไรเงี้ยกันดีครับผมใช่แลกเปลี่ยนกันด้วยงานการด้วยอะไรของเขาด้วยเอ้ยเรายินดีด้วยซ้ำถึงบอกมันจะมีคำพูดหนึ่งว่าไม่ว่าฟลุ้คจะทำอะไรหรือว่าโอมจะทำอะไรขอให้แบบขอให้เจริญเจริญมีแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยเราแบบ เราชอบคำนี้ของเรามากเรารู้สึกว่าเออ เขาน่าจะเข้าใจคำพูดของเราได้ดีนะครับผมโอ้โหคอนเทนต์พิเศษเหรอครับก็ขอเป็นการบ้านให้ผมไปคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรโอ้ยก็ไม่ได้ถึงกับพระเอกแล้วครับก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบว่าก็ได้ อยู่ในสังกัดนี้ก็ ปั้นเรามาแบบว่าดูแลเรามาตั้งแต่เราแบบเรียนมหาลัยปีหนึ่งนะฮะจนปัจจุบันก็อายุเยอะจะ30อยู่แล้วนะยังไม่ถึงแต่ว่านั่นแหละครับก็เป็นสังกัดที่ขอบคุณจริงๆที่เขาดูแลเรามาครับผม
อืม
จริงๆ อีก part หนึ่งที่น้องบอกไปเป็นพระเอกช่อง
ค่ะ
8 ด้วย มีผลงานมากมายเลยค่ะ
ถูกนะคะ ก็นี่ไงเล่นกับแม่ไงศึกชาละวันไกรทองเนี่ยเขาไปเล่น
ค่ะ ว้าย แม่เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นลูกน้องเขา
ว้าย
เป็นแบบว่าเป็นนางในห้องลับอุ้ยไม่ใช่อุ้ยบอกไม่ได้ค่ะ
ว้าย ว้ายว้าย
บอกไม่ได้เดี๋ยวต้องติดตามนะคะเร็วๆนี้ค่ะทางช่อง8
ว้าย เอาจริงๆ แม่ได้แซบไก่ทองไหมคะอยากรู้
เออ หูยถอดเสื้อกันทั้งเรื่องมีแต่ผู้ชายถอดเสื้อเรื่องนี้ค่ะชาละวันไกรทองเนี่ย
ว้าย เวียนหัวแล้วอ่ะ รับไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ย
อยากเล่นบ้างไม่ใช่
โอ้ยตายแล้วค่ะอ่ะมากับหนุ่มคนนี้นะคะน้องมีนพีรวิทย์ค่ะยอมรับนะคะสนุกมากกับการถ่ายละครนะคะ7วันเขาบอกว่าก็มีแวบๆออกไปรับงานอีเวนต์บ้างนะคะเพราะว่างานละครมันรุมเร้านะคะละครนะคะตอนนี้ถ่ายทำมีดงดอกสร้อยแล้วก็จนกว่าจะรักกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
on air ทางช่อง3ปีหน้าแน่นอนนะคะที่จบไปก็มีซุปตา
ค่ะ อืม
2550 นะคะแล้วก็ Remember Me นะคะบอกได้เลยค่ะว่า
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าเขายังมีหนังอีกหนึ่งเรื่อง
โอ้งานเยอะมาก
โอ้เขาบอกว่าที่ทำงานหนักอย่างเงี้ยเพราะมีหนี้ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเขาบอกว่าเวลามีหนี้มันจะมีแรงผลักดันให้เราทำงานเยอะๆเวลารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยก็มาดูนะบัญชีว่ามีหนี้เท่าไหร่มันก็จะมีแรงนะในการฮึดทำงาน
ค่ะ อืม โอ้โหน้องเขาคิดดีเนาะอืม
ออกไปทำงานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น้องมินเขาชอบที่สุดนะคะบอกว่าข้าวกล่องกองถ่ายอย่าบูรี่นะน้องมีความมหัศจรรย์มหัศจรรย์ยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องมินกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ออกมาแวบออกมารับอีเวนต์บ้างปลายปี ก่อนหน้านี้แบบแน่นเลยนะ ละคร 7 วันติดอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็เริ่มได้ออกแวบๆมาเจอทุกๆคนบ้างก็ดีครับสนุกดีไม่ได้เดินแบบนานวันนี้มาเดินแบบก็ช่วงนี้ถ่ายละครนะครับตอนนี้ถ่ายอยู่ 2 เรื่องมีกรงดอกสร้อยกับจนกว่าจะได้รักกันช่อง 3 on ปีหน้าแล้วก็ที่ on อยู่ตอนนี้ก็ซุปตาจบไปแล้วเนาะก็มี Remember Me โอ้เนี่ยมันแน่นแล้วเดี๋ยวปีหน้ามีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปพอละครมันถ่ายทุกวันอ่ะมันก็เลยแบบ7วันตลอดเนี่ยเพิ่งลืมลง IG ไป7วัน ลืมไปเลย มัวแต่สนุกสนานกับการทำงานอยู่ครับผมเอาก็เป็นหนี้จริงจ้า นี่ไงสมพรปากจ้า <laughs> ไม่เราว่ามันเป็นหนี้ที่แบบใครๆก็เป็นกันได้อะหมายถึงว่าโอเคทุกคนซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสแบบคงไม่กำเงินสด20ล้านไปซื้ออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบค่อยๆทยอยผ่อนไปอะเนาะแต่เราว่ามันไม่ได้ซีเรียสหรือว่ารันทดขนาดข่าวที่มันออกไปอะเราก็มีการแบบ จัดการทางการเงินมีการแบบคำนวณมาแล้วว่าไหวเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ดราม่าขนาดนั้นฮะแต่ว่าก็ต้องใช้ต้องกินต้องใช้ครับผมก็ต้องเนี่ยแหละมาทำงานเรื่อยๆทุกคนน่ะชอบคิดว่าข้าวกองมันจะแบบคนกินข้าวกองคือชีวิตรันทดแต่จริงๆข้าวกองมันแบบมหัศจรรย์มากมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เรากินมาก บางวันมีแบบ หอยเชลล์บางวันมีแบบปูอะไรอย่างเงี้ยบางวันแบบกุ้งอะไรเงี้ยมันมีทุกๆอย่างจริงๆครับหยุดบูลลี่น้อง น้องอร่อยมีส่วนนะเพราะว่าแบบวันไหนที่เราท้อใจอ่ะเราก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ได้ดูรูปใครดูยอดที่เหลือที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยก็มีแรงนะแน่นแน่นเลยใช่แล้วก็มีเรื่องนึงถ่ายต่างจังหวัดตอนนี้หลักๆก็จะไปอยู่แถวสระบุรีแถวมวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยฮะอีกเรื่องนึงเป็นพีเรียดก็ไปขี่ม้าไปอะไร ไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตนี้หน้าตาแบบนี้จะเล่นพีเรียดได้ feedback ตัวมินเองก็ดีครับก็คือทุกคนก็แบบคนรู้จักมากขึ้นเยอะมากไปเดินตามแบบ ตลาดต่างจังหวัดหรือแบบในกรุงเทพอะไรเงี้ยคนแบบ ทักเยอะมากใช่ใช่ใช่ เวอร์มีคนรู้จักเงี้ยน้องน้องใช่ไหมที่เล่นเป็นทาโร่ใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่เกลียดมากก็บอกเงี้ย <laughs> ไม่ดีนะไม่โดนรองเท้าเขวี้ยงอะไรเงี้ย <laughs> ดีครับ happy happy ครับตอนแรกเกรงมากที่แบบไปเจอผู้ใหญ่เยอะอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเขาก็แบบสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไปน้องใหม่แต่ก็ดีได้รับการต้อนรับที่ดีเหมือนพอเขาเป็นผู้ใหญ่เขามองเราเป็นแบบเป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ ให้แบบเฮ้ยมีนมานี่สิมาทำนี่สิอะไรเงี้ยพี่เคนพี่หน่อยก็น่ารักแบบแกก็แบบแนะนำเราให้รู้จักกับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสที่ดีแล้วกันถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับมีนที่ได้เจอผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็ได้ร่วมงานกับสุดยอดฝีมือปรมาจารย์มืออาชีพทุกๆคน
เออเขาชอบกินข้าวกล่อง
อัศจรรย์แบบนี้นี่เอง
อ๋อเขาบอกว่า
เอาข้าวกล่องไปเก็บไว้ที่บ้าน
บางวัน <laughs> บางวันก็มีปูมีหอยมีนุ้ยเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะยังไงนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องมีนนะคะ
ค่ะ อืม นึกว่าแม่จะบอกว่าอ่ะยังไงอย่าลืมกินหอยด้วยนะคะไม่ใช่ไหมแซว
<laughs> ข้าวกล่องมันอร่อยจริงนะ
โลดอ่ะ
โอ้บางทีแบบเหลือๆเอากลับบ้าน
พูดถึงกองถ่ายวันนี้มายาออนทัวร์จะพาไปดูนะคะ
อืม ออนทัวร์
งานบวงสรวงละครเรื่องใหม่นะคะ2เรื่อง2รสของค่ายมุมใหม่นะคะ
อืม
ทางช่อง7นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่ออสนะคะผู้กำกับเนี่ยพี่ออสธีรศักดิ์เนี่ยขนทัพนักแสดงมาเพียบกว่า
อืม
30 ชีวิต ไล่มาเลยไม่ว่าจะเป็นสร้อยนาคีนะคะ
อืม
น้องนาวทิสานาถนะคะบิววรพล
ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องเคหาดนางคอย พี่อ้อนเกวลิน
โอ้ยกลับมาเล่นรับละคร
กลับมาเล่นละครในรอบ 15 ปีนะคะ แล้วก็มีบูมกิดก้องน้องพิงพลอยประภาวดีนะคะ
โอ้
แล้วก็นักแสดงอีกเพียบเลย บรรยากาศการมูการไหว้จะคึกคักขนาดไหนไปชมภาพเลยค่ะ
ค่ะ
เออ มาร์ท พี่ออยล่ะ เออให้พี่ออยจัดให้พี่ออยจัด เออมาร์ทเอาน้อง ขยับมาได้
ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทีมงานนักแสดงได้เลิกได้ชัยบวงสรวงองค์พระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมทีมงานพร้อมใจจุดเทียนบูชาสักการะ สุสาธุโยอุปัตตวาภุมมานังยังจะคะโหตุโนนามะอันเตข้าพเจ้าทั้งหลายได้เลิกได้ชัยจุดเทียนถวายสักการะบูชาบวงสรวงเปิดกล้องละคร
มาร์ท ป้าต้อย
เพื่อประสบความสำเร็จ
ต้อย
ยะวะโตนัง
เออ
อันเตสาธุ
เหรอแต่เวลาถ่ายรูปติดนะ แล้วแต่นะ
โหตุโนนามะอันเตนมัสการพระอาจารย์ยังอุปัตตวานมัสการพระโหตุโนนามะนมัสการพระสมณีเทวยังจะ โหตุโนนามะอันเตสาธุโทเทวายังสักวาเทวาโสวา โนนามะ
ข้างหลังรบกวนยืดนิดเดียวนิดเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ ภาพนิ่งวิดีโอต่อค่ะ
แหมแต่ละเรื่องน่าดูทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยนาคีนะคะเป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็น้องนาวมาเล่นอีกแล้ว
อืม นั่นน่ะสิ
รวมไปถึงนะคะเคหาสนางคอยละครผีผีซึ่งพี่อ้อนเกวลินก็บอกว่ากลับมาเล่นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเรื่องสุดท้ายไม่เอาอีกแล้ว
อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแกบอกว่าแกอิ่มตัวแล้วแล้วก็พูดง่ายๆสามีดูแลดีภาษาชาวบ้านคือผัวดีกับชีวิตก็ดี
โอ้ ดีเลยดีมาก ผัวรวยช่วยเราได้อย่างเงี้ยเหรอ
แต่แม่ไงก็ตามแต่เรามีเงินเรามี
เออเออ
ครอบครัวที่ดีแต่เราต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
ถูกค่ะสุขภาพแย่นะคะเราก็มีเวลาใช้เงินนะคะเพราะเรารวยเราต้องสุขภาพดีค่ะกับดีบีนายค่ะสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990
ค่ะ
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ 026669456 นะคะ
ค่ะ
สแกน QR Code หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ